สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเราพามาดูอุปกรณ์ที่เราซื้อมาครับ อุปกรณ์นี้ใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ อุปกรณ์แรกครับ ตัวนี้เลย เขาเรียกว่า power boost ก็คือเติมไปในแบตเตอรี่ครับ ทำให้แบตเตอรี่ใช้ได้นาน ที่เสื่อมแล้วก็จะกลับมาใช้ได้ เขาบอกว่าเติมน้ำยาผสมเข้าไปกับน้ำกรดเดิมเลย นี่เลยครับ ตามนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการเติมใส่กับนี่เลย ของแมคโครครับ ตอนนี้มันจะเสื่อมแล้วแหละ สตาร์ทไม่ติดแล้วแหละ ไว้นานๆครับ ก็มาบอกวิธีเลย อันนี้เราสั่งซื้อมาจากเพจหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเพจอะไร แต่ผมยังไม่เฉลยดอก นี่เลย แบบนี้เลยครับ จะจริงหรือเท็จ ต้องติดตามครับ ใครเคยใช้แล้วว่ามันใช้ดีก็คอมเมนต์มาครับ นี่เลย เติมน้ำยาให้ครบทุกช่องครับว่า ข้อที่ 2 ก็ แบตไม่เกิน 100 แอมป์ครับ ใช้ 1 ขวด อันนี้มันกี่แอมป์วะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน เขาดูตรงไหนเมื่อกี้ น่าจะเป็น 100 หรือเปล่า 100 ตัวยาว น่าจะใช้ได้อยู่ ใช้ 1 ขวด เนี่ย แบตลูกหนึ่งใช้ 1 ขวด เดี๋ยวเราจะทำการ มันมีตัวดูดให้หรือเปล่าไม่รู้ เอ้า เรารู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นซีซีของมัน อ๋อ นี่ไง นี่เขากำหนดให้แล้ว นี่ตรงขีดตรงเนี้ย มีทั้งหมด 15 ซีซี ช่องละกี่ซีซีวะ เดี๋ยวมาดูกัน ช่องละ 5 ซีซี อันนี้น่าจะเป็น 5 10 15 หรือเปล่า เติมในช่องแบตเลยนะ เดี๋ยวเราจะเติมครับ 1 ขวดเล็กเนี่ย ใช้ได้ เนี่ย อ๋อ อันนี้มัน 30 ซีซี นี่ข้างบนนี่ 30 ซีซี 5 10 15 20 25 เออ 30 ข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเติมเลยครับ แต่อันนี้สตาร์ทไม่ติดแล้วนะ <laughs> เราจะเติมก่อน เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์อีกเยอะ อ่ะ มันก็ยังเต็มอยู่ครับ นะ ถอดเลย เปิดเลย ว่ามันจะใช้ได้จริงไหม แบตมันจะเสื่อมแล้ว มันบอกว่าใช้ได้อีกประมาณปี 2 ปีนี่แหละ ถ้าใส่น้ำยาตัวนี้เข้าไปครับ จริงหรือเท็จ เรายังไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราจะเติมตัวนี้ก่อน ปึ๊บ นะ ใครเคยใช้แล้วก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวเราจะเติม เดี๋ยวเราจะเปิดขวดกันแป๊บนึง นี่เราเปิดขวดมาแล้วก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เราถอดออกทุกวันครับ เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ที่ไม่ต้องถอดแบต เดี๋ยวเราเติมมานะ คำนวณเอาแล้วกัน จึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อ เดี๋ยวมีเพิ่มอีกครับ มันไม่หมด คำนวณเฉยๆ เดาๆ เพราะว่าเราไม่ได้ดู นี่ เราไม่ได้ดูตรงนี้มัน เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงขีดๆ เนี่ย เราไม่ได้ดู มันมีบอกอยู่ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นแบตด้านหลัง เดี๋ยวจะปิดตัวนี้ก่อน อันนี้เติมไปแล้วนะครับ Power Boost <laughs> Boost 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 อะไรประมาณนี้แหละ ก็คือ ยืดอายุการใช้งานของแบตน้ำยาตัวนี้นะ เราดูรีวิวไปแล้วก็ มันจริงหรือเปล่า อ่ะ ปิดเลยครับ ฝั่งโน้นเราก็ทำเหมือนกัน แต่เชื่อไหมตัวนี้แบตหมดแล้ว หมดจริงๆ สตาร์ทไม่ติดแน่นอนครับ เพราะว่ามันเสื่อม เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกก่อน จะได้ดูง่ายๆ หน่อย เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะ แผ่นกันมันช็อตมันอะไรประมาณนี้แหละ จะได้เติมง่ายๆ ลองดูครับ ถ้ามันดีเดี๋ยวจะมารีวิว บอกว่ามันดีจริง มันใช้ได้จริง ถ้ามันไม่ดีเราก็ถือว่าไม่ดี เราจะไม่ไปโจมตีเพจเขานะ ว่ามันไม่ดี โอ้ย ใช้แล้วมันไม่ดีอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราทดลองเฉยๆ ทดลองกับของจริงเลยครับ ที่เขาโฆษณาตามขาย อันนี้มัน 100 กว่าบาทเอง อ่ะ ตอนนี้เราก็เปิด เติมเหมือนกันครับ สองข้างเลย หรือว่ามันจะเป็นผลเสียกับแบตหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ครับ เพราะแบตเราจะเสื่อมแล้วครับ ต้องทดลอง 5 ซีซีครับ เติมไปเลย อันนี้คำนวณเอาเฉยๆ เราคำนวณเป๊ะอยู่แล้ว แต่น้ำกลั่นต้องอยู่ในนี้ให้เต็มนะ เราผสมไปเลยครับ โอ้ อันนี้หมดละ หมดจ้อย เรียบร้อยครับ สองขวด เดี๋ยวเราทำการปิดครับ อันนี้คลิปการยืดอายุการใช้งานของแบตครับ เป็นน้ำยา สูตรเขาก็ให้มาแล้ว หรือว่าเขาหลอกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ ปิดก่อนครับ ปิดให้หมดเลย คลิปนี้ก็เป็นคลิปน้ำยาครับ แต่เรายังไม่ได้สตาร์ทให้ดู มันจะมีสองคลิปสามคลิปเลย ติดต่อกันเลยครับ เราจะลงติดต่อกันเลยครับ ต่อไป อันเนี้ย ไปอ่านดูได้ครับ นี่ตามนี้เลยนะ Power Boost ช่วงนี้เราจอดครับ ข้างในก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เลย ตัวนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวอีกทีหนึ่งคลิปต่อไปครับ ดูคลิปต่อไปนะ ว่าเขาใส่ยังไง เราสั่งมานี้ 140 บาท น่าจะเป็นของจีนทั้งหมดแหละ ดูๆ ไป อันนี้น่าจะเป็นจีนกันแหละ จีนชอบทำอะไรเนี่ยนะ จีนหมดแหละ เราก็อันนี้ก็น่าจะโอเค